สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ นี่มาต่อกันที่ตัวท็อปตัวตึงเลยค่ะ วันนี้พามาชม ADV350 ค่ะ ซึ่งเป็นรถรุ่นที่บอกเลยว่ายอดจองนี้แบบรอนานมากมากนะคะ สถิติการจองเนี่ยรู้สึกที่เขาเมาส์มอยกันในกลุ่มเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4 เดือนขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าที่จอดอยู่ตรงนี้มีที่ชานยนต์ค่ะ นี่คันนี้มีเจ้าของแล้วนะ ส่วนคันนี้ว่างอยู่นะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของก็สามารถ ทักทายกันมาได้นะคะ อาจจะเป็นของคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 2 คันนี้ทำไมถึงเป็นรถยอดนิยมและยอดจองนานรอถึงแบบ 4 เดือนขึ้น มาดูกันเลยค่ะไป ADV350 นะคะ ผลิตแล้วก็วางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด2 type ด้วยกัน นั่นก็คือตัวรุ่น Standard ซึ่งเป็น ABS นะคะ แล้วก็รุ่นที่เป็น Roadsync Type ค่ะ ก็เป็น ABS เหมือนกัน แต่ว่าให้เทคโนโลยีที่เรียกว่าHonda Roadsync มาด้วย ที่ช่วยเชื่อมในเรื่องของโทรศัพท์มือถือกับรถของท่านนะคะ และก็ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีสีเหมือนกัน 3 สีนะคะ ผลิตออกมาเหมือนกันเลยทั้ง 3 สี ก็จะเป็นสีดำ ดำแบบคันนี้เลยนะคะ เป็นดำด้าน สีเงินนะคะ หรือว่าสี Silver Black นะคะ หรือสีเทานั่นเองก็จะเป็นเหมือนคันนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีแดงนะคะ ซึ่งไม่มีจอดนะ ตอนนี้แบบโชคดีมาก มี จอดให้ดูด้วยกัน 2 สีนะคะ 2 คันที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นตัวท็อป นั่นก็คือตัว Roadsync Type ค่ะ จริงๆแล้วของ ADV เนี่ยความถ้าจะสังเกตว่าตัวไหนเป็นตัวท็อปเนี่ยดูจากภายนอกหรือว่าดูจากตัวรถเนี่ยดูไม่ออกเลย เนื่องจากว่าทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างตัว Standard กับตัว Roadsync เนี่ยเหมือนกันหมดนะคะ ต่างกันแค่ระบบเชื่อมต่อเท่านั้น ซึ่งจะไม่เห็นด้วยการมองด้วยสายตาจากตัวรถนะคะ อย่างตัว Forza เนี่ยเขายังมีความแตกต่างที่สังเกตได้อยู่ 2 จุด อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเป็น Forza ถ้าเป็นตัว Roadsync นะคะ จะให้ล้อแม็กที่เป็นสีทอง ก้านแม็กสีทอง ส่วนตัวที่เป็นABS เฉยๆนะคะ ก้านเขาจะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีในส่วนของประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายนะคะ ของตัว Forza เนี่ยของเขาจะมีประกับแฮนด์ที่ยื่นออกมา เป็นตัวควบคุมฟังก์ชันของตัว Roadsync นั่นเองค่ะ แต่ว่าในส่วนของตัว ADV350 นะคะ อันนี้บอกเลยว่าตัวท็อปกับตัว Standard เนี่ยมองด้วยสายตามองไม่ออก บอกเลยว่าใครซื้อไปเนี่ยจะรู้เฉพาะตอนใช้งานเท่านั้นนะคะ ว่าเป็นตัวท็อป Roadsync หรือเปล่า สิ่งที่ทำให้ ADV350 ขายดีนะคะ อย่างที่บอกว่าของเขาเป็นรถกึ่ง Adventure Bike นะคะ เป็น SUV Bike แต่ให้สไตล์การขับขี่แบบ Adventure ด้วยหนึ่งคือดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเห็นว่าแบบจะมีลักษณะที่ ค่อนข้างใหญ่นะคะถึกบึกบึนแล้วก็ที่สำคัญนะคะในเรื่องของการดีไซน์อย่างที่บอกเป็น adventure โดยตรง อย่างตัวล้อนะคะที่ให้มาเนี่ยก็เป็นยางของ Metzeler เป็น Dual Purpose นะคะเหมาะกับการขับขี่ได้ทั้ง On Road แล้วก็ Off Road เลยนี่จะเห็นได้จากหน้ายางนะคะ ของเขาเนี่ยจะสามารถตะกุยฝุ่นได้นะคะ ขับขี่ได้แบบ 2 อย่างเลย ทางเรียบก็ทำได้ดี ทางฝุ่นก็ทำได้ดีนะคะ ก้านแม็กของเขา จะดีไซน์สวยงาม แต่ว่าให้น้ำหนักที่เบานะคะ ในส่วนของระบบเบรก ด้านหน้านะคะ เป็นในส่วนของจานเบรกขนาดใหญ่ จานดิสเบรกขนาดใหญ่มาพร้อมกับ ABS แล้วก็ในส่วนของตัวปั๊มเบรกนะคะ ให้มาถึง 2 ลูก เป็นปั๊มเบรกของนิชชิน ในส่วนของโช้คอัพนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบ upside down แกนโช้คขนาดใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ระยะยุบก็ทำได้ดีมากๆ อันนี้เป็น upside down ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ไปขิง Forza ได้เลย เพราะว่า Forza เนี่ยยังไม่ใช่ upside down แต่ในส่วนของ ADV ให้ upside down มา ระยะยุบนะคะ มากถึง 125 มิลลิเมตรด้วยกันทำให้แบบในเรื่องของการรับแรงกระแทกเวลาที่ต้องขับในถนนที่มีความขรุขระ ADV 350 ทำได้ดีมากๆเลยค่ะอ่ะไหลขึ้นมานะคะ ในส่วนของ Adventure ยังไม่จบนะคะ ให้ในเรื่องของการ์ดแฮนด์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย อันนี้บอกเลยว่าสะท้อนความเป็น Adventure เพราะว่าให้การ์ดแฮนด์ที่ให้ความสำคัญ แล้วก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความคงทนหรือว่าในเรื่องของแบบจุดจับต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆ ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของตัวชิวบังลมนะคะ ชิวบังลมของ ADV 350 เนี่ยเป็นชิวบังลมที่ปรับได้ถึง 4 ระดับ แล้วก็อันนี้เป็นชิวบังลมที่มีความแข็งแรงทนทานมาตรฐานนะคะ เป็นชิวบังลมที่ผลิตจากอิตาลีเลยทีเดียว นี่ปรับได้ 4 ระดับ ปรับด้วย manual นะคะ ดึงด้านข้าง สลักด้านข้าง แล้วก็ขยับปรับขึ้น จะเห็นว่าพอเวลาปรับขึ้นเนี่ย ความสูงของชิวบังลมเนี่ยสูงมากๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ต้องขับระยะไกลนะคะ ช่วยลดในเรื่องของความเมื่อยล้าได้ดีทีเดียว อ่ะข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ในส่วนของ หน้าจอนะคะ หน้าจอบอกแล้วว่าเนี่ยขออนุญาตขึ้นนะคะ หน้าจอของตัว ADV 350 นะคะนี่ จะเห็นว่าเวลาที่ผู้ขับขี่นะคะ ต้องขับขี่เนี่ย องศาของหน้าจอนะคะ จะเห็นว่ามันจะอยู่ด้านหน้าของผู้ขับขี่เลยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถขับได้โดยที่ไม่ต้องละสายตาออกจากถนนนี่อันนี้ตำแหน่งของชิวนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดแรงปะทะได้ดี ที่สำคัญนะคะนี่จะเห็นว่าในส่วนของ ตัว controller นะคะ อันนี้ controller ของเขาดีไซน์เจ๋งมากๆนะคะ เอามาไว้ตรงส่วนหน้าอยู่ใต้กับแผงคอระนาบเดียวกันเลยก็ว่าได้นะคะทำให้ควบคุมต่างๆง่าย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดถังน้ำมันนะคะ สามารถเปิดได้จากตรงนี้ได้เลย ตำแหน่งถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะคะ ความจุถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 11 ลิตรกว่าๆนะคะ ซึ่งทำให้ขับขี่ได้ในระยะทางที่ไกลเลย แล้วก็อันนี้เป็นตำแหน่งเปิดเบาะนะคะ เปิดท้ายเบาะนั่นเอง ในส่วนของประกับแฮนด์นะคะ จะเห็นว่า ดีไซน์ประกับแฮนด์ฝั่งขวาเนี่ยฟังก์ชันมีแค่ 2 อย่างเท่านั้นก็คือในส่วนของปุ่ม Start แล้วก็ตัว Switch Off Run นะคะ ซึ่งลดปุ่ม control ต่างๆนะคะ มีแค่ 2 ปุ่มทำให้ใช้งานง่าย ส่วนประกับแฮนด์ทางด้านฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้ยกฟังก์ชันต่างๆ มาอยู่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ พวกไฟสัญญาณต่างๆ traction control นะคะ สัญญาณแตรสัญญาณไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ฟังก์ชันที่ควบคุมหน้าจอนะคะ สามารถควบคุมจากประกับแฮนด์ฝั่งซ้าย แล้วก็อันนี้ก็คือปุ่มเลือกโหมดฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าใช้งานยังไงบ้าง ในส่วนของแฮนด์บาร์นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นแฮนด์บาร์ขนาดใหญ่ แต่ว่าทำจากอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ตัวนี้ เขาบอกว่าใช้มาตรฐานเดียวกับรถกลุ่ม Big Bike นะคะ อย่าง XADV 750 นะคะ ใช้แฮนด์บาร์ที่เป็นเกรดเดียวกันกับ XADV 750 เลย ซึ่งขนาดของตัวแฮนด์บาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆ ช่วยทำให้ในเรื่องของการทรงตัวเนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ในเรื่องการบังคับเลี้ยวต่างๆ หรือว่าการทรงตัวขณะขับขี่เนี่ย ADV 350 บอกเลยว่าอันเนี้ย เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ ในส่วนของเบาะนั่งนะคะ ดีไซน์ของเบาะนั่งของตัว ADV 350 เนี่ยจะเห็นว่าเบาะนั่งของเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารก็จะมีการยกสูงขึ้นทำให้แบบเวลาที่ต้องนั่งซ้อนกันไปในระยะทางไกลๆ บางทีแบบเราก็อยากเห็นทัศนียภาพนะคะ ถ้ามันอยู่ระนาบเดียวกันผู้ขับขี่ก็จะบังได้ อันนี้ก็จะทำให้เราในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะเห็นทัศนียภาพได้ไกลมากขึ้น ได้กว้างมากขึ้น ในส่วนของผู้ขับขี่เองนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนมีโซฟา เวลาที่เราขับระยะทางไกลๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเวลาที่เราต้องนั่งขับนะคะ ก็พิงได้ในระดับหนึ่ง เบาะมีความนุ่มนะคะ ดีไซน์ก็สวยงาม นี่ใต้เบาะนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ อันนี้เป็นพลาสติกหุ้มเบาะนะคะ เมื่อกี้ ที่เซลล์พี่นกแอบยัดลงมานะคะ ใต้เบาะ U-Box บอกเลยว่า U-Box มีขนาดใหญ่มากๆ อันนี้ความจุของ U-Box เนี่ยใหญ่ถึง 48 ลิตรด้วยกันนะคะ ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ถึง 2 ใบนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถนี่ใช้ partition ตัวนี้นะคะ กั้นได้เพื่อที่จะเก็บของเพิ่มเติม ตัวนี้นะคะในส่วนของอัตราการกินน้ำมันเนี่ยทางโรงงานนะคะ ตรวจวัดมาตรฐานมาละ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 28.6 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ซึ่งถือว่าในรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีมากๆนะคะ เกือบ 30 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งได้ไกลแน่นอนค่ะ นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวเบาะของ ADV 350 ค่ะ นี่ในส่วนของ ground clearance นะคะ ให้ดู ในส่วนของ ground clearance ของ ADV 350 ถ้าเทียบกับ section เดียวกันก็คือตัว Forza ใช่ไหมคะ ground clearance ของ ADV 350 จะมีความสูงนะคะ จาก พื้นนะคะจนถึงท้องเครื่องเนี่ยมีความสูงที่มากกว่าของ Forza ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถขับลุยได้มากกว่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของ ground clearance ของ ADV 350 นะคะ ความสูงจากท้องเครื่องจนถึงพื้นเนี่ยอยู่ที่ 155มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งสูงมากกว่าตัว Forza เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 147 มิลนะคะ อันนี้สูงมากกว่าถึง 8มิลลิเมตรด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการขับขี่ลุยต่างๆ หรือว่าแบบหลังเต่าต่างๆเนี่ย ADV 350 ทำได้ดีกว่า Forza นะคะ สามารถขับลุยได้มากกว่า แล้วก็ช่วงฐานล้อนะคะ ระหว่างล้อหน้าจนถึงล้อหลังเนี่ย ฐานล้อของ ADV 350 เนี่ยอยู่ที่ 1,500 กับ 18มิลลิเมตรค่ะ ฐานล้อจะกว้างกว่าตัว Forza 350 นะคะ ของ Forza 350 อยู่ที่ 1,500 กับ 10มิลลิเมตรนะคะ กว้างกว่าถึง 8มิลลิเมตรด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของความสูงของเบาะเมื่อกี้ที่เซลล์พินกนั่งให้ดูนะคะ ความสูงของเบาะของ ADV 350 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 795 มิลนะคะ ซึ่งความสูงจะมากกว่าในส่วนของ Forza ความสูงของเบาะ Forza 350 นะคะ อยู่ที่ 780 อันนี้มีความสูงมากกว่าถึง 15 มิลด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ ADV 350 ทำได้ดีกว่าตัว Forza 350 นะคะ แต่สำหรับคนที่แบบ ตัวไม่สูงมากนะคะ แล้วอยากแบบขับขี่สบายๆ อาจจะรู้สึกว่า Forza ทำได้ดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าของเขาจะมีในส่วนของความสูงเบาะที่ต่ำกว่านั่นเองค่ะ ไหลมาในส่วนท้ายนะคะ สิ่งที่ ADV 350 ให้มายังจัดเต็ม มากนะคะ ในส่วนของตัวโช้คนะคะ อย่างที่บอกว่าของ Forza ของเขาจะเป็น โช้คอัพ ที่เป็นโช้คอัพธรรมดา แต่ว่าในส่วนของ ADV 350 จะให้เป็นแบบ sub tank คู่นะคะ นี่เป็นของโชวะให้ในส่วนของระยะยุบที่มากทำได้มากถึง 130มิลลิเมตรเลยนะคะ อันนี้ ด้านหลังในส่วนของระบบเบรกทั้ง Forza แล้วก็ ADV 350 ให้มาเหมือนกันก็คือเป็น ABS นะคะ จานเบรกขนาดใหญ่พร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS และมีในเรื่องของตัว Traction Control หรือ HSTC นะคะ ถ้าในส่วนของ Honda เรียกว่า HSTC ให้มาทั้ง Forza 350 แล้วก็ ADV 350 ค่ะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ป้องกันเวลาที่ขับในทางที่มีความลื่นนะคะ ถนนลื่น ถนนที่มีทรายต่างๆ ป้องกันในเรื่องของการลดเสียอาการนะคะ ช่วยปรับสมดุลของล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเนี่ยให้ทำงานสัมพันธ์กันมากขึ้น อันนี้ก็มีทั้ง Forza แล้วก็ ADV แต่จุดที่เหนือกว่าของ ADV 350 คือระบบ HSTC เนี่ยปรับได้2เลเวล นั่นก็คือสามารถใช้แบบเต็มลูกแล้วก็ครึ่งลูกได้ ใครที่อยากได้ระบบความปลอดภัยเต็มขั้นก็สามารถใช้ตัว Traction Control นี้แบบเต็มลูกนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ feeling ลุยๆหน่อยนะคะ มีท้ายสะบัดนิดๆ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้แบบครึ่งลูกได้ ซึ่งโหมดการเลือกใช้ก็อยู่ที่ประกับแฮนด์ด้านซ้ายที่เซลล์พี่นกให้ดูเมื่อสักครู่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่บอกว่าเราสามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานของ HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control นะคะของ ADV 350 เลือกได้ว่าจะใช้แบบเต็มลูกหรือครึ่งลูก เลือกกดจากตรงนี้นะคะ แล้วก็จะแสดงผลที่หน้าจอสามารถเลือกได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำงานของหน้าจอกันค่ะ อย่างที่บอกว่า ADV 350 นะคะ การใช้งานของเขานะคะ เป็นในส่วนของกุญแจแบบรีโมทนะคะ อันนี้ก็คือ Smart Key เนาะ ลูกค้าที่ซื้อไปจะได้ Smart Key 1 ดอกนะคะ ได้ Emergency Key 2 ดอก อันนี้เอาไว้เปิดเบาะกรณีฉุกเฉินนะคะ อย่างเช่นหากุญแจไม่เจอหรือว่าแบตเตอรี่หมดนั่นเอง เราก็จะมาเปิดเบาะนะคะ เพื่อที่จะใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแท็ก ID tag นะคะ อันนี้เอาไว้ในกรณีที่กุญแจหาย แล้วต้องเซตการสตาร์ทนะคะ รวมถึงการทำกุญแจใหม่นะคะ เวลามี ID tag เนี่ยก็จะมาจูนในส่วนของ Smart Key ด้วย ID tag ตรงนี้ คราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวรีโมทตัวนี้ให้มาอยู่อันเดียว ใครที่ซื้อรถไปนะคะ ของ Honda ที่เป็น Smart Key แนะนำว่าให้สั่งเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันได้ใช้งานตลอดอยู่แล้ว สั่งเพิ่มเผื่อหายเผื่ออะไร ถ้าเกิดว่าหายแล้วมาสั่งใหม่เนี่ย ระยะเวลารอเนี่ย7-10 วัน คุณจะไม่ได้ใช้รถเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้สั่งเก็บสต็อกไปอีกหนึ่งอันเลยนะคะอ่ะอันนี้โดยปกติเนาะ Smart Key ในโชว์รูมเราจะซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ ซ่อนไว้ตรงคอนโซลหน้า คอนโซลหน้าของตัว ADV 350 นะคะ อันนี้จะมีน่าจะมองไม่เห็นจะมีที่ต่อเสียบแบตเตอรี่ได้นะคะ แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ ซึ่งของตัว 350 เนี่ยให้เป็น Type C มาบอกเลยว่าชาร์จเต็มไวมากๆนะคะ ก็สามารถชาร์จได้ อันนี้เดี๋ยวเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ Smart Key ใช้งานควบคู่กับ Smart Controller นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราแทบไม่ได้เอากุญแจออกมาจากกระเป๋าเลย เก็บในกระเป๋าคุณไว้ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ต้องเสียบไม่ต้องไขละ เวลาเราจะสตาร์ทนะคะ เราก็สามารถที่จะ สตาร์ทโดยการที่ไม่ต้องใช้กุญแจออกมาได้เลยนะคะนี่กดปุ่ม Push Start แล้วก็มาที่ตำแหน่ง I ได้เลยค่ะ แต่นี่จะไม่สตาร์ทนะคะ ให้ดูในเรื่องของระบบปฏิบัติการของหน้าจอนะคะ หน้าจอแสดงผลนี่อันนี้ก็จะเห็นฟังก์ชันของหน้าจอนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว มาตรวัดรอบนะคะ น้ำมัน อันนี้ก็คือแสดงในส่วนของระดับน้ำมันจาก empty ถึง full นะคะ ตอนนี้ก็เติมให้เกือบเต็มถัง เพราะว่าคันนี้เนี่ยเตรียมในส่วนของการเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีบอกเวลา นี่ตรงมุมซ้ายสุดนะคะ อันนี้ที่เซลล์พี่นกบอก อันนี้ก็คือในเรื่องของการทำงานของตัว traction control หรือ HSTC ของ Honda นะคะ ซึ่งควบคุมได้จากประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะคะ นี่ที่เซลล์พี่นกบอกนะคะ ถ้าเราจะไม่ใช้เราสามารถกดค้างไว้ หน้าจอตรงนี้จะหายไปนะคะ สัญลักษณ์ตัว T ตรงนี้จะหายไป แล้วก็จะมีสีส้ม ขึ้นเป็น T ทับตรงนี้นะคะ นั่นก็คืออันนี้ปิดในส่วนของตัว HSTC คือบอกเลยว่าอันนี้อยากได้ feeling การขับขี่แบบเต็มขั้นนะคะ Adventure เต็มขั้นเลยนะคะ เตรียมลุยเตรียมท้ายสะบัดได้เลยนะคะอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้แค่ครึ่งลูก เราก็กดนะคะ นี่ กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแช่ 1 ครั้ง จะเห็นว่าสัญลักษณ์ตัว T ตรงนี้ตรงหน้าจอนะคะ ฝั่งซ้าย จะมีแค่ครึ่งวงกลมเท่านั้นนะคะ ถ้ากดอีกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือใช้แบบเต็มลูกที่เซลล์พี่นกบอกว่าสามารถเลือกได้ถึง2เลเวล ปรับได้ง่ายๆ ที่ประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายมือของคุณนั่นเองนะคะ คราวนี้เวลาจะใช้ฟังก์ชันหน้าจอนะคะ ปุ่มควบคุมของเขาเนี่ยจะมี ปุ่มปรับทิศทางนะคะ เลือกบนล่างซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ ถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ เมื่อกี้เซลล์พี่นกบอกว่าเราจะไม่รู้เลยว่ารถ ADV 350 ของเราเนี่ยเป็นตัว standard หรือตัว Roadsync นะคะ เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะโชว์ในหน้าจอเท่านั้น จากการเลือกฟังก์ชัน เรากดปุ่มฟังก์ชันแช่นะคะ หน้าจอจะกระพริบนะคะ กระพริบจากเวลาและเรากดเลื่อนนะคะนี่ กดเลื่อน ฝั่งผลักซ้ายผลักขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับแสงของหน้าจอผลักไปอีกนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ จนเจอคำว่า reset นะคะ เห็นสัญญาณ no เราเปลี่ยนเป็น yes นะคะ กดเลือกเป็น yes แล้วก็กดยืนยันโดยการผลักไปทางด้านขวานะคะ มันจะขึ้นสัญญาณบลูทูธนะคะ อันนี้แหละเป็นตัวที่แสดงให้คุณเห็นว่ารถ ADV350 ของคุณเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จากปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ อันนี้แปลว่าเป็นโหมดของบลูทูธนะคะ สามารถเชื่อมกับระบบ Roadsync ในโทรศัพท์มือถือของคุณได้เนาะ อันนี้ก็เป็นการเปิดระบบละ เซลล์พี่นกจะไม่ได้เซตให้ดู มีคลิปที่เซตการเชื่อมต่อให้แล้วนะคะ สามารถไปดูจากคลิปนั้นได้เลย อ่ะ อันนี้มีโชว์อะไรอีกนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ก็มีในส่วนของ Average นะคะ มีในส่วนของการบอกระยะทาง อันนี้เป็น trip A นะคะ สามารถเลือกดู trip B ได้ หรือว่าเป็น Total ได้ต่างๆ ตรงนี้นะคะ เราอยากดูโหมดไหนก็สามารถเลือกได้จากประกับแฮนด์ฝั่งซ้าย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อันนี้ก็จะเป็นแสดงโวลต์ของแบตเตอรี่นะคะ มีอะไรอีกที่ให้มานะคะ มีในส่วนของอันนี้ก็คือ oil change นะคะ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เซตค่าไว้ที่ 1,000 กิโลนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อขับถึง 1,000 กิโลมันก็จะแจ้งเตือนว่าถึง ในส่วนของระยะของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่สามารถตั้งค่าได้เอง จากการเซตค่าจากประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายมือค่ะ เราเห็นในส่วนของเทคโนโลยีนะคะ ที่แบบเต็มๆของตัว ADV350 ละ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคันนี้ดูสวยจัง ดูเท่จัง มาเต็มจังนะคะ มีรุ่นที่แบบแต่งขายหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าคันนี้เจ้าของรถคันนี้นะคะ เขาแบบมาใส่แต่งมาเต็มนะคะ แต่งขายไม่มีนะคะ อันนี้ลูกค้าซื้อในส่วนของอะไหล่แต่งมาเพิ่มนะคะ บอกเลยว่าค่าเสียหายเนี่ยพอๆกับเงินดาวน์เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าค่าเสียหายของแบบอะไหล่ที่แต่งเพิ่มเนี่ยประมาณ 50,000 นะคะ ครึ่งแสนหนุนด้านข้างนะคะ อันนี้คือเซตของที่จะใช้แต่งแต่ยังไม่ครบนะคะ ก็เอามาถ่ายให้ดูก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคันสีดำเนี่ยอาจจะปล่อยไปก่อน เดี๋ยวจะไม่มีจอดเทียบก็เลยให้ดู อันนี้มีทั้งในส่วนของกล่องนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดบอกเลยว่า เป็นกล่องขนาดใหญ่มากๆ คนนี้ต้องเป็นสายเที่ยวสายทัวริงแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าจากด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ crash bar นี่พอติดไปแล้วบอกเลยว่ามันทำให้มิติตัวรถเนี่ยดูเปลี่ยนไปทันทีนะคะ เขาดูดุขึ้นมากๆนะคะ อันนี้ก็ติด crash bar ยาวมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของพวกกันล้มต่างๆ ที่ยังไม่ได้ติดเพิ่ม มีสติกเกอร์นะคะที่จะติดเพื่อทำให้รถเนี่ยดูมีความแตกต่างนะคะ นี่อันนี้ก็คือในส่วนของด้านท้าย มีการติดในส่วนของ ตัวที่จะเชื่อมนะคะเป็น rack นะคะที่จะเชื่อมกับกล่องติดมาละนะคะ finish look จริงๆเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็จะสวยเท่ขนาดไหน เดี๋ยวถ้าแต่งเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตลูกค้าเอามาลงให้กับท่านอื่นๆได้ดูเป็นไอเดียกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ให้เห็นรถทั้งสองคันก่อน เพราะอย่างที่บอกลำพังขอเห็นรถที่เป็น standard เนี่ยว่ามีกี่สีจอดแบบครบๆเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปเลยนะคะ เนื่องจากว่ามาปุ๊บก็ไปมาปุ๊บก็ไป รุ่นนี้บอกเลยว่าจองและรอนานมากๆ อย่างที่บอกค่าเฉลี่ยทั่วประเทศเนี่ยจองแล้วรอประมาณ 4 เดือน แต่ที่ชาญยนต์นะคะ คิวสั้นรับรถไว ราคาบอกเลยว่าไม่แรงมากนะคะ อันนี้ก็ขึ้นลงแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น อยากได้นะคะ สีดำว่างอยู่นะ สีดำด้าน อย่าลืมนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดก็ได้ รถสีดำด้านจอดอยู่ที่ชาญยนต์สาขาวิงเซ็นเตอร์สว่างแดนดินค่ะ อยากได้เป็นเจ้าของก็เข้ามาจับจองกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ